ยิ้มหน่อยนะคะตอนนี้ยังไม่ผ่านหน้าประธานนะคะอีกรอบนึงค่อยผ่านนะ
ยิ้มหน่อยนะคะ
เราจะเดินรอบสนามหนึ่งรอบแล้วผ่าน เคารพประธานนะคะหนึ่งรอบนะคะสีเขียวจะมาก่อนนะคะ อันนี้เป็นขบวนพิ้ว ธงนะคะธงชาตินะคะ เว้นระยะนะคะให้สวยงามด้วยอันนี้ป้ายสีเขียวนะคะถือโดยน้องลอร่านะคะ ลอร่านะคะเป็นลูกครึ่งนะคะ
ลอรา
ลูกครึ่งอะไรคะคุณน้อย
เธอไม่ต้องใช้หางตา
ครึ่งบ้าน ครึ่งบ้าน
บอกครู
ครึ่งบ้านกับครึ่งคอนไอ้ครึ่ง
ครึ่งหมู่10กับหมู่2นั่น
หมู่ 10กับครึ่งหมู่ 2นะคะ
อ้าวอนุบาลยกขาสูงสูง
ดามิเยอร์น้องเนเน่กับน้องเฟรนช์ฟรายนะคะ
อนุบาล คุณน่ะนางอันน้องนักมวย
เอา งั้นเคารพประธานเลยค่ะเคารพประธานเคารพประธาน
ซ้ายขวา คารม
เคารพซะก่อน อันนี้เป็นทัพนักกีฬาสีเขียวนะคะต่อไปนะคะเป็น
สีขาว
สีขาวนะคะถือป้ายน้ององุ่นนะคะแล้วก็ดรัมเมเยอร์นะคะแข็งมาก นะคะใครเป็นครูประจำชั้น เดินได้แข็งมากมือ บอก ครูบอกครูประจำชั้น
เดี๋ยวครูจะให้เลเน่อันเน่
น้องจ้าจ๋าใหญ่กับน้องลูกขวัญ
เดี๋ยวครูจะให้โมเน่เด้อเป็นดรัมเมเยอร์ปีหน้านี่
แล้วก็ทัพนักกีฬาสีขาวนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ฝากในเด้อปีหน้านี่ดรัมเมเยอร์นี่ โมเน่นี่
หาชุดยากอ้วนอ่ะจริงๆ อ้วนอ่ะหาชุดยาก
อันนี้หัวหน้าโครงการนะคะนี่
หัวหน้าโครงการก็รู้นะคะว่า
ข้างไปได้เตะจากนะครับจากประตูออกไปนะครับ
แข่งฟุตบอล
ไม่ต้องขึ้นมาเยอะสีเขียวไม่ต้องขึ้นมาเยอะ
กรรมการนะวิ่งหน่อยกรรมการนั่น
กรรมการอย่าอึดกรรมการนะโอ้โห
ช่างเลือกกรรมการได้ตรงจริงๆ
ในบอสในบอส เข้าเป็นกรรมการไม่เธอชุดแตกเพื่อนอยู่ เดี๋ยวให้กับนายบอสเข้าไปมันชุดแตกเพื่อนอยู่
ยันโนมันใจขาดก่อนวะ
กรรมการสำรองกรรมการ
เอาออกมาอีกเคลียร์ไว้อีกจังหน่อยเคลียร์ไว้จังหน่อยเอาออกมาอีกเอาออกมาอีก เอาออกมาอีกว่าจับวางให้เขาหน่อย เตะนะ อีก เอา ตีดมาเลยตึง เอาแล้วแม่ที่นี่เอาแล้วแม่สูงแล้วแม่สูงแล้วแม่ปึ้มมาแล้วว่ายังไงดูนะบอสว่าใครฟาวใครติดแทงใครอะไรดูด้วยบอสเด้อ
เตะบนเท้าใดดอกแต่พักแล้วใจกว่า
เอาเลยบอสไปเลยบอสตามไปเลยบอสเลย
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
ว่ายังไงพี่ขับมาแล้วเฮ้ยเป็นไรถูกแล้วอย่าเพิ่งใจเย็นว่ายังไงตอนนี้นักกีฬาอย่าเพิ่งเวลายังไม่หมดลุกขึ้นก่อนเร็วๆเอาต่อสีเขียววิ่งกันมาในนิ้วอ้าวไปพักกันเถอะสีเขียวนะโอ้ยพึ่งตายให้นี่ เอาเร็ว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 ว่ายังไงตอนนี้สีขาวสีขาวอาวุธอาวุธโอ้ ระวังระวังประตูระวังกี้เมื่อกี้ว่าไงเอาสีเขียวขึ้นมาแล้วเอาไม้มิ้นไม้มิ้นไม้มิ้น ว่ายังไงเอาตอนนี้ ฟันโอฟันโอเตะออกข้างแล้ว ตอนนี้เป็นยังไงสีเขียวบอลอยู่ที่เลนสีเขียวอยู่ครับตอนนี้ ว่ายังไงตอนนี้มาแล้วเอาสีเขียวขึ้นมาแล้วยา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 ยมิวยาวยาวเร็วยาวยาวขึ้นมามิ้นมิ้นขึ้นมามิ้นโอ้ย บอสดูเลยบอสเองดูด้วยว่าเห็นใครหรือเปล่าดูด้วยใครเตะแล้วแข้งใครแล้วมาบอกครู ไปเร็ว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 ฟันโอฟันโอบุกเดียววะฟันโอยังไงยิงแล้วโอ้ยเข้าข้างแล้วครับเข้าข้างเกือบแล้ว เอาละครับวันนี้จะดูว่าสีขาวจะถล่มได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้สีขาวอยู่ข้างบนนี้ยืนเป็นตอตะโกอยู่นะครับนิ่งไม่ขยับไม่ขยื่นเลยตอนนี้ สีเขียวได้ตีจากเขตประตูของตัวเองออกมาเอาว่ายังไง1 2 3ตูมเอาเร็วรีบเตะเคลียร์ไปไกลๆออกมาจากหน้าประตูตัวเองเร็ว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 ขึ้นไปแม่ สีขาวเข้าไปสีขาวเข้าไปแย่งเลยนั่นแหละเอาเสร็จพันโอหรือเปล่าเร็ววิ่งวิ่งอันดา มินมินมินเร็วมิน มินจะยอมมินเข้าไปเตะเร็วมินเร็วเร็ว เอ้ย เสร็จเสร็จเสร็จเอาแล้วสีขาวสีขาวที่กันสีขาว ออกหรือเปล่าออกหรือเปล่า ออกไหม ออกสีไหนเตะออก สีไหนเตะออกสีฟันโอจับยาวฟันโอเคลียร์มาแล้วฟันโอลุยฟันโอลุยว่ายังไงเอ้าเฮ้ยโอหลุด เอาว่ายังไงตอนนี้เอา เข้ากลางแล้วระวังระวังประตูประตูประตูระวังประตูประตูประตูระวังจับจับเอ้ยออกไปไกลๆกี้ออกไปไกล กี้ออกไปไกลอย่าถอยดึงประตูเอาลูกบอลเข้าไปในประตูตัวเองนั่นแหละ ออกมาไกลๆมาเตะไกลๆกี้จับเตะไกลๆตูมนั่นแหละสวยสวยสวยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาเร็ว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 ฟันโอยังได้ลูกอยู่ตอนนี้ฟันโอกำลังวิ่งฟันโอจะเตะเข้าประตูตัวเองหรือเปล่า เอาช่วยกันสีขาวสีขาวช่วยกันเร็วเออสกัดบอกมาแล้วเรียบร้อย สีเขียวไปไหนหมดสีเขียวขึ้นมาช่วยกันไปสีเขียว นะโมเข้ามา เตะ ออกบอกใครครับออก สีไหนทุ่ม สีไหน ขาวบ่ ขาวสีขาวจับทุ่มทุ่มให้มันอยู่แล้วบอกเขานี่ เออทุ่มให้มันหลังผ่านหัวตัวเองออกไปแขนตึงเออเหวี่ยงไป
ยังทุ่มกระทุ่มบ่เป็นเนาะ
เอา สีขาวทุ่ม เออเสียบ มาแล้ว มาแล้วว่ายังไงเอาต่อเร็วเร็วสีเขียวช่วยกัน สีเขียวว่ายังไงสีเขียว มาสีขาวมาแล้วระวัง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 ออกหลังหรือเปล่าออกไปแล้
อยู่ดีๆก็สิยิงประตูเจ้าของ
โอ้ยเนาะ มูยิงบ่ได้จะยิงเข้าประตูเจ้าของให้นี่
อยากให้เขาชนะ
เข้าประตูคนอื่นมันอยู่ไกลเข้าประตูตัวเองมันอยู่ใกล้เอาละสีขาวไปเตะมุม เอาเร็วเร็ว มากี้ระวังขยับออกมาหน่อย
วันนั้นอยากได้ชั่วโมงนึงบ่
อยากตอนนั้นเราอยากได้ตั้ง30-40 นาทีโอ้ย มุมพอแล้วปีดเอาเลย มาแล้วครับมาแล้วหน้าประตูกี้เอาละแม่จ้าละแม่โอ้เตะออกมาเร็ว เอาเร็วอาวุธเติมไปแล้วเติมเจอกันเร็ว ระวังระวังระวัง ระวังสีขาว3 คนสีเขียวเราเยอะกว่าลุมเลยสีเขียวลุมนั่นแหละเอ้ยระวังอย่าหลุดโอ้ระวังระวังระวัง คุบกบเอ้า
โอ้ยไปแล้วครับ 1-0
สีเขียวจะได้เคลียร์ก่อน1 2 3เคลียร์ เอาเลยสีเขียวบุกมีโอกาสทองยิงเลยยิงได้ยิงเลยยิงได้ยิงเลยคุณดูเวลาอย่างเดียวยิงได้ยิงเลยระวังระวังพี่กับน้องตามกันเป็นยังไงที่นี่รถสิบล้อรถบัสระวังระวัง ตัวปีดแฮนผู้ใด
<laughs>
หมดเวลาในชีวิตแรกนี้นี่
เท่าไหร่นะเท่าไหร่
เอาลูกบอลมาไว้ที่กลางสนามแล้วเข้าไปพัก5 นาทีเอาครับพัก5 นาทีเพราะมันเหนื่อยเข้าพัก5นี่บอลอยู่แถวๆกลางสนามว่ายังไงสีขาวสีขาวว่าไงสาดขึ้นไปเร็วสีขาวช่วยกันสีขาวสีเขียวเอ้าสีเขียว
สีขาวนำ 1-0
อย่ายอมสีเขียวเตะลงไปเตะลงไปสีเขียวเตะลงไปไม่ยอมเอาใหญ่ เข้าฟางไม่ยอมเข้าฟางเข้าไปเอาอย่าดึงเสื้อกันไม่เอาโว้ย สีเขียวสีเขียวว่ายังไงเตะลงไป สีเขียวเตะลงไปเอ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นเจอยาขมเอาอีกแล้วมันที่เอาประตูที่สองไอ้ผมน่ะมาแล้วเข้าฟางเข้าไปยิงเลยฟางฟางยิงเลยว่ายังไงเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าโอ้
โอ้
ย
ย มากกี้
ยากี้รับได้กี้จับเตะออกมาไกลๆเดินมาอีกเดินมาอีกกี้ กี้เดินมาอีกเดินมาอีกเตะเลยจับเตะ จับเตะจับเตะเลยจับเตะเลย โอ้ยชาดช่วยระวังโอ้เธอระวังนะฟาวเด้อต่อไปน่ะเฮ็ดแฮงไอ้น้องน่ะ มันตัวนี้น้อยต่ำเลย นั่นแหละ ฟิล์มฟิล์มเข้าไปด้วยฟิล์มฟิล์มอย่าไปยันเตะเลยฟิล์มอย่าไปยันฟิล์มสู้เลยระวังเตะระวัง เคลียร์มาสีขาวคุณลุยสีขาวขึ้นไปสีขาวขึ้นไปสีเขียวว่ายังไง สีเขียวยายมิวยายมิวว่ายังไงเอา ล็อกขึ้นไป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  ล็อกขึ้นไปเอ้ยโอ้ยอย่าเตะขากันเด้อเอาขาอ่อนเองเนี่ยเอามาแล้วเขาฟางเขาฟางเฮ้ยเข้ามาช่วยกันไหมเร็วช่วยกันระวังเขาฟางเขาฟางเตะเขาแล้วโอ้ยเขาฟางเตะออกตัวเลย ออกไปนะอย่าแย่งกันเองสีตัวเองอย่าแย่งกันช่วยกันเร็วช่วยกันหลายคนเร็วเร็วเร็ว พอจับได้จับวิ่งก็จับวิ่งเป็นฟุตบอลเนี่ยครูไม่เห็นหรอกเอาเร็ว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 
<laughs> พอจับได้กันแล้วโลดบ่
จับได้วิ่งเลยครูไม่เห็นหรอก ออกเอาทุ่ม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 ขึ้นไปเลยเร็วทุ่มขึ้นไปเร็ว ว่ายังไงตอนนี้ ออกสีเขียวสีขาวทุ่มขึ้น ใครทำออก สีขาวทุ่ม ทุ่มกินแดนไปข้างหน้าตัวเองอย่าทุ่มไปขึ้นแดนเจ้าของทุ่มไปข้างหน้าพุ่น
ไม่อย่างเมื่อกี้นี่กันจนลบ
ทุ่มแหงไว้
กันจนลบ
เอาแล้วโอ้ยเข้าซองมือประตูสีขาวเกือบได้แล้วมาเร็วสีเขียวบุกต่อเร็วสีเขียวบุกต่อ เร็วสีเขียวบุกต่อไปอีกแล้วเร็ว สีเขียวว่าไงใครทำออก
เท่าไหร่หรอกค่ะ
เวลาแค่ 3 นาทีกว่าๆเร็ว
คนภาคนี่มันสะใจเหลือเกิน
3 นาทีกว่าๆเฮ้ย ออกไปข้างหลังเรียบร้อยแล้วเด็กออกหลังเอง เอาตอนนี้สีขาวจะได้ตั้งเตะจากหน้าประตูเตะอย่าถอยไปไกลสีเขียวอย่าถอยไปไกลขยับมาตรงกลางรอรัดเอาเลยรัดเอาเลยรัดเอาเลย
สีขาวนำอยู่นะคะ 1-0
รัดเอาเลยนั่นแหละเซฟ
ลัดเตะเอาเลยลัดเตะเอาเลย
บวกออกไปใส่รัดเอาเลยตายที่นี่เห็นบ่ครัวแล้วตายตายเป็นประตูเป็นประตูอยู่บ่เป็นอยู่บ่เป็นอยู่บ่เฮ้ยเป็นไม่เป็นเป็นไม่เป็นเอาหน้าประตูว่ายังไงโอ้ย
เออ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  เออเออเป็น อู้
มาแล้วฟันโอมาแล้วเบือเขาเอาประตูที่สองซะเนาะ
ย
ประตูที่สองซะเนาะเอา ส้น เอาว่ายังไงเอาเร็วมีเวลาน้อยแล้วเวลาจะหมดแล้วเร็วเร่งหน่อยสีเขียวสีเขียวโอกาสทองเมื่อกี้โอ้ยน่าจะได้เมื่อกี้นี้ไม่ได้ เอาเข้าฟังประตูที่สองปิดประตูเลยจบเกมแล้วเข้าฟังล็อกซ้ายล็อกขวาเอา สีเขียวลุยเร็วสีเขียวลุยเร็วเร็วเร็ว ไม่เป็นไรครับมันไหลครับไม่เป็นไรครับไปเตะเล่นต่อเลยเล่นต่อเลยครับมันโดนไหล สีขาวเร็วเร็วทำประตูว่ายังไงว่ายังไงเข้าไม่เข้าเร็วโดนโดนยิงโดนเอ้ยเร็ว
โอ้โอ้โอ้คนภาค คนภาค
ว่ายังไงว่ายังไงเร็วเร็วเร็วเป็นป้ระตูหรือเปล่าโอ้ยเร็วสุดท้ายเร็วเร็วลูกนี้ไม่ได้แพ้เลยไม่ได้แพ้เลยไม่ได้แพ้เลยเร็วเร็วเร็ว
อู สะใจก็คนภาคนี่แหละค่ะ
ว่ายังไง
<laughs> สะใจ
อ้าวจะหมดแรงแล้ว
คนภาคนะคะ มันที่สุดคือคนภาค
ว่ายัง
นักกีฬานี่ไม่เท่าไหร่หรอก
อะไรนะครับอะไรกันนะ ใครฟาว แฮนใคร แฮนสีไหน แฮนสีอะไรครับ ฮะ โอ้ยสีเขียวเอาเตะ
โอ้
ติดติด
ย
ติดหมดเวลาการแข่งขัน
การ
สี
สีขาว
เขียว
แตะ
พ่ายไป1-0ขอปรบมือให้สีขาวหน่อย เอานักกีฬามายืนเคารพประธานนะครับข้างหน้ามายืนเคารพประธาน
อ้าวจบเกมแล้วนะคะ
โอเค เราจะมีอีกหลายกิจกรรมครับจะมีชักเขย่อยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ต้องได้
สีขาวชนะไป ชนะสีเขียวไป 1-0
แข่งกันอีกนะครับมีวิ่งมีอะไรอีกไม่ต้องกลัวนะครับหลายอย่าง
เอาจับมือค่ะ ถึงจะเป็นการแพ้ก็ยังมิตรภาพยังคงเดิม
หลังจากนี้ให้พวกเราไปผ่อนพัก